สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดึกนิดหน่อยครับ 5 พฤษภาคม 2564 ช่องตองพรพรหมครับ มาเล่าให้ฟังครับ บัตรคนจน จะได้รับเงินเยียวยาถึง 2 เด้ง รวมเป็น 3,200 บาทเลยนะครับ ในการเยียวยาของรัฐบาลรอบนี้ครับ มาดูครับ 2 เด้งได้จากอะไรบ้าง สำหรับผู้ถือบัตรคนจนนะครับ เด้งที่ 1 ได้จากโครงการเราชนะครับ 2,000 บาทครับ เนื่องจากวันนี้มติครม.มีมติเพิ่ม เงินโครงการเราชนะให้อีกคนละ 2,000 บาทนะครับ สำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วก็ได้โครงการเราชนะ ตามปกติอยู่แล้วนะครับ เขาจะเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ เพราะฉะนั้นเด้งที่ 1 จะได้จากโครงการเพิ่มเงินเราชนะ 2,000 ก็จะได้เข้าบัตรสัปดาห์ละพัน จะได้ราวๆหลังประชุมครม.ครั้งหน้าครับ จะได้ภายในเดือนพฤษภา2 สัปดาห์ติดต่อกันนะครับ หมดเขตการใช้เงิน 2,000 นี้ 30 มิถุนายน 64 บัตรคนจนได้เด้งที่ 1 จากโครงการเราชนะนะครับ เด้งที่ 2 ได้จากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งจะมีในช่วงหลังจากโครงการเราชนะเพิ่มเงิน 2,000 ไปเสร็จแล้ว คาดว่าจะเริ่มเดือนกรกฎาคมถึงธันวา ผู้มีบัตรคนจนจะได้เงินเติมเข้าไปพิเศษในบัตรเดือนละ 200 บาท เป็นเวลา 6 เดือน รวม 1,200 บาทนะครับ เมื่อรวม 2 เด้งเข้าแล้วตลอดโครงการที่มีการเยียวยาในรอบนี้ ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รวม 2 เด้ง 3,200 บาทครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ